ข้าวเป็นแดงหลังซาดเป็นน้ำมัน ข้าวเป็นแดงหลังซาดเป็นน้ำมันนะครับ ต่อข้าวยังไม่กล้ามาที่นะทำไมต่อข้าวยังไม่กล้ามาที่นะครับแต่ว่าข้าวเป็นแดงนะข้าวเป็นแดงหลังซาดเป็นน้ำมัน สมาชิกจอบในใกล้มาขอเลยครับใกล้มาขอเลย ดำน้ำมาขอเลยครับดำน้ำกันขอเลยนะครับ ดำน้ำมาได้เลยนะสมาชิกดำน้ำมาได้เลยครับคนในจอบในดำน้ำมาได้เลยนะครับ เปิดได้เลยนะครับหลังคาเปิดได้เลยนะครับ หลังซาดเป็นน้ำมันนะสมาชิกหลังซาดเป็นน้ำมันเห็นไหมจอได้เป็นน้ำมันนะครับส่วนต่อข้าวยังไม่กล้าบอกเลยนะครับต่อข้าวไม่กล้าบอกเลย โอ้อยู่มุมมันกับตรงก็ไปด้วยนะหลังจากมันบังเขา อ่ะแล้วก็กล้องหน้าเปลวไปนะ ไปได้ไหม ใช่อะ ไปหมด แล้วกูเนี่ยกูจะก็ในเวองไปนะมึงไปได้ไหม ที่กูติดร่องกูติดร่องเข้าไป ไปนะ กูติดได้ไหม เออซึ่งมากูติดได้ไหม ขอต้องเวียน เวียนจะมานานอยู่ เอาตัวต่อ คุณเล่นตัวหน้าเลย
โอ้โห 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 หัวโป๊กเลย
ราคาตอนนี้ใกล้มาได้เลยนะครับราคาเปิดได้เลยนะครับ ราคาเปิดได้เลยนะครับ สมาชิกจอบในใกล้มาได้เลยนะครับ หลังคาเริ่มขยับนะครับหลังคาเริ่มไปนะครับตามมาลงนะครับเป็นมุมมือนะครับ หลังคาเป็นมุม ส่วนเก้าเป็นแดงนะตรงเก้าเป็นแดง รอผู้ชนนะครับรอผู้ชนนะครับผู้ชนตัวหลังซาดมารออยู่หน้าแล้วอาบน้ำแล้วอาบน้ำไหมนะครับ ตัวหลังซาดมารออยู่หน้าแล้วนะครับต้องเบื่ออาบน้ำแล้วนะครับต้องเบื่ออาบน้ำไหมโอ้ ผมก็ไปด้วยนะครับมุมมัน ไม่สามารถใต้จัดได้นะครับมันมือครับมันมือนะครับมันไปโฟกัสที่เขาเพี้ยนนะครับ เข้ากันหนังกับมุมนี้นิดเดียว
มารอ
อยู่นานแล้วครับรออยู่นานแล้วอาบน้ำอีกรอบ
ไม่สามารถใต้อะไรจัดได้
ขึ้นรถมาเลยขึ้นรถมาเลยถึงนะครับ
ร่วมใจนะเสียลายร่วมใจปิดไม่ดีครับ เสียลายว่าร่วมใจปิดไม่ด้วยครับ
โคเก้าอัศวินที่ก้อนไหนต่อ น้องเอ๋ยตำรวจติดตามเลยครับได้ถึงแล้วครับ ติดตามเลยคนเยอะมารอนานยังแล้วนะครับ
ไอ้นี่ตัวไอ้นี่ตัวนี่ตัวว่าไง
ไม่ไอ้นี่ตัวที่ตัวที่เนี่ยเดือนเดือนเดียวล็อก
ไอ้ไอ้ตัวนู้น
ตัวนู้นที่เก้าเลย
โต้กับตัวนู้นที่เก้า ตัวนี้เรื่องอะไรเบอร์ มึง ไอ้แดง ตัวนี้ก็เลยตัวนี้
ป่าละกันเลย
ร้อนนะไป มาดูไปเลย ตัวดำเลย นี่ใช่มาเลยครับใช่มาเลยครับออกไปใช่เลยดำน้ำ
วาเรียไก่จิ้มเลยครับ
โคเก้าอัศวินที่ก้อนกับไปต่อ น้องเอ๋ยกับโคน
เราไม่น่าบอกเลย
ติดตามเลยครับได้ถึงแล้วติดตามเราเลย
ดำน้ำมาได้เลยครับดำน้ำมาได้เลยราคาเปิดได้เลยครับ สำหรับกลุ่มต้องเลยราคาเปิดได้เลยครับ
เอามาใช่ไหม วันนี้ยกเลยก่อนครับเปิดได้ครับวันยังไม่เข้าเลยก่อน
เปิดกล้องนะครับเสื้อเจ็บปิดกล้องนะครับ เสื้อเจ็บปิดปิดกล้องนะครับปิดกล้องนะครับเสื้อเจ็บ ปิดกล้องนะครับปิดกล้องนะครับปิดตั้งไม่แต่กล้องเลยครับปิดไม่แล้วปิดกล้องเลยครับโอเคครับขอบคุณมากครับ อ่ารับเลยเรา
เดี๋ยวนี้ก็นับ
ตอนนี้ถ้าเราทอดเบ็ดนี่เราทอดเปลือกเราที่เอามาเช็ดแล้วมัน
อะไร
เมื่อเราทอดเบ็ดอันนี้อีมาเช็ดแล้วก็ต้อง อีทอดอีทอดเบ็ดนั่น อ๋อมันยังตารางกันนะครับ อ๋อ ไม่ครับไม่เคยทอดกับผมเป็นกับ ผมกับแม่ทอดครับ เพื่อได้ได้มาเช็ดแล้วเนี่ยครับ ข้าวมาก่อนนี่คือหลังซาดนะครับหลังซาด เลี่ยมพยักนะครับเริ่มมาตรงๆนะครับ นานเลยนะครับนานแล้วครับมารออยู่นานแล้วทำไม สักหนึ่งชั่วโมงได้แล้วนะครับ เปิดได้เลยนะครับ
นี่ก้าวนู่นคืออะไรยังเหรอ
มาจิบกับในใช้ได้เลยหลังซาดเป็นน้ำมันนะทำไมหลังซาดเป็นน้ำมันเก้าเป็นแดง
โอ้ว่างเลยอะไรอะไร อะไร
ดูเหมือนเมื่อไม่ได้หรอก โก้ข้าวอัศวินสิงห์คอนครับไอ้ทองช่วยติดตามอยู่ในงวดนี้นะครับ เดี๋ยวโอ้ยนะครับพวกมาแล้ว อยู่ในงวดนี้นะครับ
ได้ วางได้เลยไม่ต้องกู เออมันจะทำได้ดีเลยว่าเขาลงเจ็บลงเจ็บได้ว่า ได้เลยมามานาทีเล็กทำไมไม่ก็ป่วยเราเหลือเจ็บป่วยกัน
นี่ก็ตาเลยทีนี้ก่อน ทีนี้ก่อนเราบอกต้องไป
ไม่มีเดี๋ยวนะ
ไปไม่วางอะไรครับทีนี้ต้องเลย วางเร็วนั่นกันกวางนี่โอ้โตโต
วางได้ไม่ดีวะ
ยังไม่เตะกันครับ ได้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  เดี๋ยวโอ้
เออไม่ออโต้เลยวะ แสดงโอ้เพิ่งไม่เตะกันอย่างนี้ผม
ถึงอะไรครับถึงอะไรวัวมันมันมันถึงเนี่ยนะวัวมันไปกลางแป้งเรื่องปันบนเขาอยู่กับว่าที่ปันรู้หรือปันดีมันลงไปลงมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาตามมาเลยครับตามมาเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกับ
อันนี้มันร่วมร่วมมันอะไรนี่
ฮะไม่ปะนั้น อืม เลย มันเป็นปะนั้นแล้วรถ
อ๋อพญานาคไอ้นั่นที่มันมังพุทธสัตว์
อืม เที่ยงปกติยังกับไม่กับ
ไม่ว่าปัจจัยมันอยู่ร่วมร่วมเนี่ยตัวนี้
เที่ยงปกติยังกับ
เรียกว่า อยากลอง มันดับมากมันดับ
เที่ยงปกตินี่กับ
กามาก่อนนี่คือหลังซาดเลี่ยมไปยักนะครับไม่ไหวต้องทองนะครับ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อย
รอโคชนนะครับ เก้าอัศวินสิงห์ก้อน หลวงบอยตำ
หนึ่งพันสองพันสามพันสี่พันห้าพันกับไอ้เก้ามาเลยกับเก้ากับตา น่าจะเกิดอยู่กับไปเกิดอยู่ สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นกับ โอเคกับ อืมผมกันนะกวด นี่แล้ว ฮะ นี่ใต้เลวเลยปลานี่ปลาอันล่ะ โลอยู่ เออห้ามเลยเออเออ
ผมไม่คือว่าเป็นคือเป็นลูก เห็นในจอนะครับข้าวมาก่อนนี่คือหลังซาดเลี่ยมพยักนะครับด้วยตุ้งทองนะครับมารออยู่นานเลยนะครับมารออยู่นานแล้วหลังซาดนี่มารออยู่นานเลยนะครับ ไปเลขโกชนกันมั้งครับโกชนกำลังเดินทางมานะครับโกชนกำลังเดินทางครับ
โม่โม่เลยเด็กอยู่น้องนะครับ ให้เด็กอยู่น้องเลยลูกตั้งนาไม่คนใหญ่เลยครับ ตั้งนาไม่คนใหญ่เลยครับ
เออแล้วใต้องไหนอ่ะ
เด็กเด็กเด็กไปหลังบ้านด้วยครับไม่อยู่น้องด้วยแล้ว
เอออืมอืม
เด็กไม่อยู่เลยเลยนะ
อ่า
ตามตามนะครับข้าวอัศวินสิงห์นะครับ ข้าวอัศวินสิงห์นะครับ ข้าวตามมาแล้วข้าวอัศวินสิงห์หรือไหวตองนะครับน้องอ้อยบ้านตำหมุนนะครับ ข้าวเป็นแดงเลยทำไมข้าวเป็นแดงนะข้าวเป็นแดง
เอาตัวปันด้วยนะครับตัวปันต้องฟังนะครับเดี๋ยวกับเบียร์เล่นน้องกับเบียร์เล่นน้องกันมาของอยู่ไฟเลยไฟหลังบ้านครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ในบอกไหนว่าใจดีบอกในบอกไหนว่าใจ
เก้านี่คือเก้าอัศวินสิงห์นะครับ
ขาวอัศวินสิงห์ขรนะครับขาวอัศวินสิงห์ขรครับ เข้ามาแล้วนะครับขาวอัศวินสิงห์ขรนะ ขาวอัศวินสิงห์ขรนะครับขาวอัศวินสิงห์ขร
เก้ากับหลังซาดนะครับหลังซาดเป็นน้ำมันเลยทำไมเก้าเป็นแดง หลังซาดเป็นมุมน้ำมันเลยนะครับหลังซาดเป็นมุมน้ำมันส่วนต่อเก้าเป็นมุมแดงนะ ดำต่อห้าดำต่อสี่นะดำต่อสี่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  ดำต่อสี่ดำต่อสี่ดำต่อสี่ ดำต่อสี่ตามลงดำต่อสี่ตามลง ดำต่อสามดำต่อสามดำต่อสาม ดำต่อสามนะดำต่อสามดำต่อสาม ต่อที่สามอยู่ ต่อหัวกู ได้หมด ต่อหรอก ไม่ต้องลอง อ๋อ เอ้ยตั้น น้อยน้อย นี่ต่อเก้าแดงก่อนนะ เก้าต่อสามเก้าต่อสามเก้าต่อสาม ดำต่อสามดำต่อสามดำต่อสาม ดำต่อสามดำต่อสามดำต่อสามก็ไปด้วยปากพิษเลยครับ ดำต่อสามดำต่อสามดำต่อสาม ดำต่อสามดำต่อสาม ดำต่อสามดำต่อสาม ต่อที่ด้านนักเบิร์ดว่ากูเลย
ดำเป็นน้ำเงินนะครับ
เลยตัวหลังซาดมาทำไมหลังซาด
หลัง ศาสตร์อัศวินเหลี่ยมเพชรนะครับ
หลังซาด เลี่ยมไปยังนะครับหลังซาดเลี่ยมไปยังนะครับ
หลังศาสตร์เหลี่ยมพยัคฆ์ครับ
เรียกว่าทุกต้องนะครับผมตามหนาเด่นทุกที่หลังซาดอะไรไม่รู้ก็ได้เด่นมา
มั่วแล้ว ป้าไปร่วมกันเลย หลังศาสตร์เหลี่ยมพยัคฆ์ครับหลังศาสตร์เหลี่ยมพยัคฆ์ ป้าไปร่วมจ้ามตัวไหวอย่างเดียวกันนี่ ไม่ต้องปากได้ที่ ฝ่ายแดงกับฝ่ายแดง ขาวอัศวินสิงห์ขอนนะครับขาวอัศวินสิงห์ขอนก็เป็นแดงครับ
ตามรองนะตามรองนะตามรองนะราคาอยู่ตัวดำนะราคาอยู่หลังซาดมุมน้ำมันนะตามรองตามรอง สามรองนะสามรองสามรองสามรอง
จบแล้วกันนี่จบจบราคาตกน้ำเลย ตากล้อง ไปเล่นวัวแล้วครับตากล้องไปเล่นวัวแล้วครับ เปลี่ยนเกมไปเล่นวัวแล้วครับ
เดินบัตรรองเอาไว้
อ๋อมาแล้วไม่ตันเล่งเลยที่ไปดังเบี้ยวเร็วกับต่อวัวต่อเขา กับต่อวัวต่อเขากับต่อวัวต่อเขากูนี้ ก้าวแหล่เป็นแดงครับ หลังซาดเป็นน้ำเงิน รอกันนานครับรอกันนานแต่บอกก้าวตึงกับเปลี่ยก็ไปเปลี่ยก็ไปเปลี่ยก็ไปบุบนาวับ หยุดสักกระเดียวใจหนึ่งหยุดสักกระเดียวใจหนึ่ง
เรียกต้องไม่ครับ
อ้าวไก่เล่อยู่ตรงไหนปลาไหนกับแจงกันมามั่งกับแจงกันมามั่งกว่าได้จืนใจกัน ไม่รู้ว่าอีตายไม่ตายนุ่งกับผม กายต้องรำวันเลยถูกคนถูกเดชแต่ไม่ใช่โควิดนะครับ กายวัดธรรมดา อ้าวก้าวออกก้าวออกก็เจ้ยเจ้ย เกียรติไฟเก้าครับเกียรติไฟเก้าเกียรติไฟขาวครับ ซุ่ม ซุ่มเวลาที่มันโรคห้อยนั่นครับ ก้าวไปหลักเต่งเพื่อนเหลาดูก้าวไปหลักเต่งเพื่อนเหลาดู ปั่นรอยต่อนะครับปั่นรอยต่อ ก้าวออกเรียบร้อยหนึ่งไม้ครับ เกียรติไฟเก้ากับเกียรติไฟเก้าอีกทีหนึ่ง ไม่เอาเลยครับเพราะที่มันมาจานี่จ้ามันนี่ไม่เอานี่แหละเดียวครับ ที่มันมาจานี่จ้ามันนี่ไม่เอาก็เลยเกียรติใจกับ กลองก็เวงยากนิดหนึ่งกับเพราะว่าต้องยกก้ารุ่งแหละกับปืนนี่มันไม่ ไม่เลียดกับเดินตึงเดินตีหนึ่งตรงตั้งตรงตั้งตรงตั้งกับตานก็เวียนหัวอีกหนึ่งพุ่มก็เวียนหัวกันนั่นแหละ แดงโรกับแดงโร แดงเพื่อนน้ำเงิน ดำกับดำโรกับไอ้หลังซาดหลังซาดกับโลกันจุ่มกับโลกันจุ่ม กันลงไปได้กลึงเลยกับ ก้าวนี่ยาวแล้วกับไม่ปล้ำเลยแล้วครับ ไม่ปล้ำแล้ว แหลนใต้ไม่ตู้กแล้วผม
โอ้พนันหนึ่ง
ก้าวยาวแล้วครับ ครับ หลังแรดโลครับหลังแรดโล เรียบร้อยครับ หลังตัดครับหลังตัด หลังตัด เหลี่ยมพยัคฆ์ครับถุงทองครับถุงทอง ก็สี่นาทีครับสี่นาที สี่นาทีครับสี่นาที แล้วมึงก็ไม่ตื้อไปตับปลื้อตั้งนามัน อ่ะ แล้วปัด
ไม่เป็นมวยไอ้ตัวนี้ ไม่เป็นมวยนะเด่น
อ่า
ไม่เป็นมวย
มึงเหล่นวัวลัง
ไม่เป็นมวย
<laughs>